ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายท็อป PG หนึ่งหกแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องให้กับพามาเล่นเกมอันพีดาดาเนาะครับเนาะเอ้พาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับเอ้ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะครับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายท็อป PG หนึ่งหกแปดนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่การเงินโอเคเลยนะครับมา งัดทางงัดพี่น้องเอ้ย เอาที่ bet เท่าไหร่ดีเอ่ยทุนสอง เอา bet สองร้อยแล้วกันเนาะทุนหนึ่งหมื่นไป กดไปเรื่อยๆครับผม แถวแบดแบด <laughs> อ่าช่วงนี้ลงคลิปต่อเนี่ยตุ๊บ นึกว่าจะลงซะแล้วนะครับ ช่วงนี้ลงคลิปต่อเนื่องนะครับผมนะเบิ่งไอ้ฐานหลวด เวลาข่อยลงคลิปต่อเนื่อง เวลาข่อยหายข่อยก็หายต่อเนื่องเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> หายยาวมิซีรีเลยนะครับผมนะ หาทุนหนึ่งหมื่นนะครับจะพอฟัดพอเหวี่ยงไหมนะครับสำหรับเกมอันผีดาดานะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยังมิสซีรีส์นะครับผม มันบ่ไหลเมียมันบ่ไหลเมียมันเงียบกริบเทียววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุนมือหนึ่งละห้าพันละเด้ยังมาทันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่ เอา scatter มาดูอยู่เด้อ อย่าประมาทมวยเด้อ เฮ้ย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 เบาได้เบาเบาได้เบาหัวหน้าเอ้ย เอ้ยว่าวรัวๆเลยนะครับผมนะ ท็อป PG ท็อป PG เฮ้ยมาแต่งสามเตียวเลยก็ไต่ก็สิครับผมไหล บ่ไหลมาพี่น้องเอ้ยเหลือสามพันแล้วครับผมเหลือสองพันแล้ว เบิดซะเนาะข่อยเนาะ เอ๊ะอย่าเบิดทอเมีย เอาไปแตกพี่น้องสวยไหลไหลไหล ไหลแตกขมบัวขมบัวสวยงามไหลแตกสองไหลต่อไหลแตกเอาเตะก็สิครับผมไหลไหลไหลเปียงไหลแล้วครับพี่น้องไหลแล้วไหลแล้วเปียงไหลอีก เรียบร้อยนะครับโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมามาแล้วครับผม อารางวัลก้อนโตนะครับสวย หลังจากที่เงียบมาโดนเตือบนะครับ เฮลเฮลเฮล อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ยังพอได้เด้อเดี๋ยว <laughs> ยังพอได้เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ เกมนี่ไว้มันเวลาเวลามันแตกนะครับผมไว้มันมันโหดดีพี่น้องข่อยมักตรงนี้ล่ะ โอ้ยหาโบนัสบ่พอเลยครับพี่น้องเอ้ย มา auto ไปเลยละกันเนาะห้าสิบหลอดไป ลองปล่อย auto เบิ่งดูเอา ไปอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย แตกมาว่าหันดีใจได้ยังบ่พอเขาแล้วครับไปอีกแล้ว เฮ้ยไหลไหลไหลเปียงเฮ้ยไหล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 เปียงเอาเรียบร้อยครับผมมาแล้วโบนัสข่อย ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาไวๆนะครับผม ว้านสาย hardcore ตัวนี้แม่ <laughs> สาย hardcore นะครับ เอาโบนัสเขาแล้วก็ต้องแตกพร้อมเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย สวยไหลไหลเปียง เอาไหลต่อไหลเตียนอยู่ก็เปียงไหวแตกสองไหลไหล แตกเร็วเลือกเร็วนะครับผมงามงาม มันบ่ไหลตัวเนี่ยงเนี่ยมันบ่ได้ดังใจเลยนะครับผมนะ มันบ่ได้ดังใจ สวยเอามีไหลอยู่ครับพี่น้องเปียงสามพันสวย ไหลอยู่ครับผมเอาไหวแตกสองคอมโบตอนนี้เปียงไหลไหล อุ้ยสิบสองสองมาหน่อย เอาบางนี่กำลังวันก้อนโตนะครับไปอีกหนึ่งทีสวย เอาได้หมื่นหนึ่งข่อยขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไหลข่อยเนี้ยเอาคูณสิบแล้วนะครับคูณสิบรอเต็มเคียงเด้นั่นน่ะ เอาไว้แตกสอง โอ้ สปีดสุดท้ายสปีดสุดท้าย สวยไหลไหลไหล ไหลไหลไหลโอ้พี่น้องเอ้ย บ่แตกนะครับผมนะเอาได้อยู่ จบไปที่ แปดพันห้าร้อย นะครับเอาได้อยู่ครับผมเกมอันผีดาดา ไปต่อครับผมไปเรื่อยๆล่าโบนัสแบบพัวๆเพี้ยๆอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮลกซี่ เงียบกริบ เอาไว้แตกสองอุ้ยเต็มจอก็เต็มกันสิครับผมปักเข้าไปอุ้ยไว้แตกสามแถวปักเข้าไปนะครับผมเตียงเงินปักเข้าไปมีไหลมีต่อมีแตกเปียงไหลอีกไหลอีกไหลอีกครับผมเอาไหลยาวๆ เรียบร้อยนะครับบังเตียงนอกครับผม เอาบางนี่ก็ชูเปอร์ไปหนึ่งเทีนะครับสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยเอาเตียงอยู่ได้แหละครับผม เกมอันผีดาดาเนี่ย ทุนหนึ่งหมื่นเราได้กำไรแล้วครับพี่น้องเอาไหวแตกสวยจังหวะนี้ไหลเอียง เอหนึ่งเอหนึ่งเอหนึ่งสวยเอียงไหลต่อไหลแตนครับผมจังหวะนี้ก็เตะก็สิครับผมเคเต็มจอก็ปักเข้าไป ไหลเอียงไหลอีกครับผม เรียบร้อยนะครับมันจะเหลือมีอะไรแตกนอกอย่างเดียวเลยนะครับ เอาบางนี้ก็จุ๊บเปอร์ไปอีกหนึ่งทีนะครับสวยๆงามๆเอาละไง เรียกๆเหมือนจะไม่เหมือนจะมาไม่ดีนะครับไปไปมามาจะได้ลงอ่างนะครับ <laughs> ได้ลงอ่างอีหลีแล้วครับพี่น้องถ้าเตียงสี่ไหม เอาบุญอาจจะรอบเนี่ยนะว่าเกียร์ตัวเนี่ย ไหลไหลไหล ไหวมันหวดอีหลีเลยเกมเนี่ย วายเบเนโตผู้เดียวนะครับผมซื้อเกมมันมันเป็นธรรมดาเด้ <laughs> วายเบเนโต เฮ้ยไหลไหลไหล ตุ๊บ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  ตกตุ๊บ scatter เรียบร้อยนะครับพอเข้าโบนัสอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเอามาดีอยู่นะครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับ ว้าวบุรสาย hardcore พี่น้องเลย <laughs> เห็นมันได้จังซี่แม่นะครับผมสวยไหลเลยไหลไหล ไหลแตก ไหลดิครับโอ้ยไหลแตกซี่พี่น้องเต็มจอแล้วเต็มกันสิครับผม เรียบร้อยเลยนะครับรางวัลใหญ่มานะครับ เอาบางนี่กับจุ๊บเปอร์หวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีนะครับ แตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยโบนัสนะครับ ห้าหมื่นไปแล้วกำไรสี่หมื่นหน่อๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย แตกแบบนี้ก็ลงอ่างดีครับผมจะรออะไรครับผม <laughs> อุ้ยสาใจ ลงอ่างลงอ่างเอาละครับผมตามด้วยเจสวยงามไว้แตกสามไหล อุ้ยน่าสิไหลหน่อย มาแบบนี้จะเหลือมีอะไรก็ลงอ่างนี่ครับ <laughs> สะใจสะสะใจไหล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 ครับผมอุ้ยไหวแตกสี่เน้นๆมาเราเลยก็แตกกันสิครับผม เรียบร้อยเลยนะครับรางวัลใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะครับ เอาบางนี่ก็จุ๊บเปอร์ไปอีกหนึ่งทีนะครับสวยๆงามๆ เฮ้ยฟาดไปเจ็ดหมื่นแล้วนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะวายประเด็นดัวนะครับผม <laughs> วายประเด็นดัว โอ้ยจบสวยพี่น้องเอ้ยดอกนี้ เอียงสองหมื่นเก้าเนียนๆเลยครับผมอืม โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันผีดาดานะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับเกไอสำหรับค่ายท็อป พี จี หนึ่งหกแปดนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับปะแตกหลายปานีก็ไปหาหลีแนวใหม่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะแยกย้ายกันครับผมป้าป้าป้ายขโมย